สิน ทุกท่านมีสินทรัพย์ดิจิตอลทุกท่านมี Big Data ทุกท่านมีองค์กร เรียบร้อยแล้วจริงไหมครับ การที่ท่านขึ้นตำแหน่งต่างๆ นั่นแสดงว่าท่านมีองค์กร ท่านมี downline จริงไหมครับ และองค์กร downline ของท่าน ถ้าท่านลงไปช่วยเขาไปให้ข้อมูลที่ถูกต้ององค์กรท่านก็จะเป็นไงครับ ขยายเติบโตไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆทำอย่างไรครับ ที่ Big Data ที่ท่านสร้าง มันจะสามารถต่อยอด สร้างมูลค่าให้ได้มากขึ้น และทำให้สินทรัพย์ดิจิตอลของคุณก็คือไอ้พอร์ตแต่ละพอร์ตของคุณเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L XL เนี่ยแต่ละพอร์ตเนี่ยมันมีมูลค่ามากขึ้นมากขึ้น อย่างที่ผมบอกว่าสินทรัพย์ดิจิตอลของเรา แตกต่างจากสินทรัพย์ดิจิตอลที่มีอยู่ในท้องตลาด เราไม่ใช่คริปโตเคอเรนซีเราไม่ใช่ NFT ที่มันถูกอุปโลกขึ้นมา โดยไม่มีอะไรเลยที่มามีการประกันราคา หรือไม่มีอะไรเลยที่ประกันมูลค่าของมัน วันนี้ครับ เราเห็นว่าสินทรัพย์เหล่านั้น ถูกภาครัฐเข้ามาควบคุม แล้วสุดท้ายแล้ว สินทรัพย์ดิจิทัลเหล่านั้นในรูปแบบคริปโตเคอเรนซีก็จะต้องถูกควบคุมโดยกฎหมาย